เจ้าจงไปเรือนของมัน และทำให้ผัวของมันมารักข้าไปไอ้ทอง
โอ้ยยุงยุง
นอนใช่ปะ
อ่ะเนาะ
คุณผู้ชมค่ะ เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง พฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อน โดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้ เป็นการเรียนเลี้ยงเด็กของคุณพ่อมือใหม่
แค่นี้
แอะ ริวค่ะ สรุปว่าวันนี้ไม่ได้มาเรียนเลี้ยงเด็กแต่มาเล่นกับนักแสดงเด็กแทนเหรอคะเนี่ย และเนื่องจากว่าริวนั้นไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กผู้มีประสบการณ์กว่าอย่างปิงปอง ฮะ จึงมาช่วยสอนวิธีเลี้ยงเด็กที่ถูกที่ควร
ก็ล้างอย่างนี้นะคะ ล้างล้างล้างเสร็จก็ตากตากเสร็จก็ทำอย่างนี้ ถ้าสมมติยังไม่แห้งก็ตดใส่ค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็ยังมีบางจุดนะคะ ที่ยังไม่แห้งก็คือเอากระดาษนี้นะคะซับซับเหมือนทอดมันนะคะ จากนั้นเราก็เล่นกับเด็กค่ะ เจ้าจงไปเรือนของมัน และทำให้ผัวของมันมารักข้าไปไอ้ทอง
คุณพระช่วย เอ๊ะ ท่านโทษนะคะ อันนี้มันวิธีเลี้ยงเด็ก หรือเลี้ยงกุมารทองกันแน่คะคุณเนาะ คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจจะขอพาไปต่อกันที่กองถ่ายละครดวงตาที่3ซึ่ง location ของการถ่ายทำในวันนี้นั้น ค่อนข้างจะยากลำบาก ทีมงานจึงต้องช่วยกันดูแลนักแสดงหญิงอย่างมิวมากกว่าใคร
อันนี้ตัวนี้นะติ๊ก
โอ้ยตายตายเห็นกันจะขาดตาเลย นี่มันอะไรกันคะทีมงาน ทำไมมิวโดนรุมมัดแต่เจมส์โดนรุมพัด มันจะไม่ลำเอียงเกินไปหน่อยหรอคะคุณนะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
คุณผู้ชมคะ อย่างที่รู้กันดีว่าละครเรื่องนี้พระเอกของเรามองเห็นผีจึงมักจะมีฉากถูกผีสิงสร้างความหวาดกลัวให้กับนางเอกอยู่ไม่น้อย แอะเมลคะ ตกลงไม่ได้ตกใจกลัวผีแต่ตกใจในความหล่อของพระเอกตัวเองเนี่ยนะ แบบนี้ก็ได้ละคะมีอิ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 วคุณผู้ชมคะเนื่องจาก location ที่ถ่ายทำในวันนี้อยู่ในป่าใหญ่ พอตกดึกก็กลายเป็นแหล่งชุมนุมของสัตว์ร้าย
กินพร้อมกันเนี่ยสองตัวเลย
โอ้เหรอ
นี่ไหล
โอ้ยมันกัดทะลุเลยนะ
ได้ สัตว์ร้ายที่ว่าคือยุงละคะเจมส์มา เอาล่ะค่ะในเมื่อนักแสดงของเราถูกสัตว์ร้าย ถูกยุงมาก่อกวน ทุกคน จึงช่วยกันหาวิธีไล่ยุงอย่างเต็มที่
หนูคือแบบ
เดี๋ยวฉีดเสื้อผ้า
มืดนะโฟมพี่บอกอยู่นี่
ยุงแม่งไม่รู้จักซอฟเปลด้วยวะ
มัน
ชินไง
มุ้งกันยุง
เดี๋ยวยุงเข้าไปหรอกโอ้ยยุง
วิธีอื่นน่ะเจ๊พอเข้าใจ แต่การกรีดไล่ยุงเนี่ย มันใช่ระคะคุณเนาะ
โอ้เจ็บโอ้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 